สวัสดีครับพ่อแม่น้องวันนี้เราจะมาหาปังมวยแตงโมครับ
ให้พาพี่น้องเบิ่งน้ำอยู่ใส่ตรงไหนแตงโม ให้ทางไหนตะพี่บ่ นี่ครับปลูกแตงโม หน้าแล้งครับ กำลังเป็นเครือพี่น้อง
ไปเมืองหันเจอแล้ว
ไถพี่พาพี่น้องเบิ่งนั่นนี่ แถมมันอยู่หน่วยมันอยู่ไสเนี่ยมันกำลังเป็นหน่วยหน่อยๆครับ
หน่วยมันดูไถนะ หน่วยมันดูไถ
ปลูกแตงโมแดง
แตงโม
ใช้พาพี่น้องไปเบิ่งนะใช้พี่กาเห็นบ่
น่ะ
ใช้พี่กา
เห็นอยู่บ่
บ่เห็น มันกำลังเป็นดอกท่านพุ่น
ต้องขี่นะ
ใช้เห็นบ่ นี่ครับกำลังแตกเครือพี่น้อง ฝนตกใส่กำลังงาม
มาบังแถวนี้มาบังหมองเก่า
ใช้บอกพี่กาว่าพี่
ไอ้ก้ามาพี่ มาพี่
มาเบิ่งแตงโมกับน้องกองพบพี่น้อง ครับ
มาบังแตงโม
พี่คู่กานี่หน่วยน้อย
เกือบเหยียบแล้วเมื่อกี้
กำลังเป็นหน่วยน้อยๆครับพี่น้อง
นี่ลูก แต่หน่วยไหนหน่อย
ปลูกที่ไว้เลยครับใส่ ฝุ่นกับใส่ปุ๋ยตลอดแรกก็จบเลยครับ ปลูกแตงโมแรงถ้าบ่ต้องรดน้ำถ้าแต่ฝนมาตกค่ำ นั่นบักละฝาถ้าฝนตกค่ำมากครับ แตกต้นขึ้นมากครับนี่ บักแตงโมไร้สารพิษครับพี่น้องนี่ บ่ได้ฉีดยาฉีดหยังเลยปล่อยธรรมชาติเลยครับนี่
เป็นฉีดหยังเลย
ไม่ได้ฉีดหยังเลยเนาะ
ได้ฉีดหยัง มันก็เกิดเอง มันเกิดเองนะ มันฝนตก
นี่หน่วยหนึงนี่
หน่วยหนึงหน่วยหนึง
ก็เป็นหน่วยนี่หน่วยไล่ๆนี่หน่วยไล่ๆนี่
นี่หน่วยไล่ๆนี่
นี่แหละครับบักแตงโมปลอดสารพิษครับ
ไอ้ก้านี่ยมังเพ่
ใหญ่แล้วบ่ใส่กับโอ้ยซ้ำกับปั้นบักลาแล้วพุ่น นี่หน่วยใหญ่บ่บัดนี้พาพี่น้องไปเบิ่งนะหาเบิ่ง
นี่ตัวนั้นน่ะ
ไส
นั่นเลย
ครับ นี่ดิหน่วยหนึงไป
เขาไปบังหน่วยใหญ่กัน เขาไปบังหน่วยใหญ่กัน
พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ
บังหัน
แถวนี้นะเห็ดเพาะออกหลายแถวนี้ ต้นสาดต้นสะแบง
นี่มังพี่
ใส่
นี่ นี่
ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ว่ะนี่เครือนี่
นี่ไงกลัวมู
มันกี่จักหน่วย
นี่ นี่
โอ้ยต้นนี้ใหญ่แล้ว
นี่ แล้วตัวนี้
ต้นนี้ก็ใหญ่แล้ว มาสิโถ ใกล้จะได้กินแล้วต้นนี้
ไอ้เจ้าจะบ่นะ ไอ้เจ้าจะบ่นะ
ใช่อ้าย
น่ะ
ถามอ้ายเบิ่ง
เห็นอยู่บ่
อ้ายว่าบ่ว่าซั่น บ่เห็น ไปย่างอีกเบิ่ง เห็นบ่
ย่างอีก ย่างอีก ย่างอีก
ประมาณ 2 ไร่ครับพี่น้อง ปลูกไว้นี่
ย่างอีก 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 ย่างอีก
แตงโมปลอดสารพิษ ไร้สารเคมี
บ่ได้ฉีด บ่ได้อิหยังเลย
ไม่ได้ฉีดยาเลยว่าติ
บ่ได้ฉีดยาอิหยังเลย
โอ้
บ่ได้ฉีดยาอิหยังเลย
คือบ่ใส่รองเท้าแล้ว
ก็บ่ใส่รองเท้านะ
นี่ครับ พาพี่น้องมาย่างเบิ่งครับ ถ่าพ่อนะ ถ่าพ่อนะ บรรยากาศตอนใกล้สิค่ำครับพี่น้อง ถ่าแน่ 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 โอ้ย จะมันบ่ถ่ากันจั่งใด๋ เว้ย โอ้ย เตะกอดขี้ไถบัดนี้ กลับแล้วบ่ แถวนี้งามนี่ครับ แตกเครือขึ้นไปแฮง นี่ครับ ถ่าแน่ ถ่าแน่ มาถ่าจั่งใด๋ มาบายบายแน่ลูก บายบาย ไปละบาด สิเมือแล้วครับพี่น้อง เมือแล้วว่าซั่น บ๊ายบายครับ